พ่อแม่อ้ายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุบ่เก่งอีหยัง
ໂອ້ ຢາກເປັນ ລູກໃພ້ ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาเจอกันอีกแล้วเนาะกับการ รีแอคชั่น ก็คือมาอีกแล้วเนาะเพลงใหม่ของค่าย SOPHNA เนาะทุกคน มาอีกแล้วเนาะการที่การเฮารอคอยมาตั้งนานเนาะทุกคน ก็คือเพลงชื่อเพลงพ่อแม่อ้ายถามหาเนาะทุกคนอ้อว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคน ก็คือนักร้องก็คือ SOPHNA T' Jame UNO กับน้องกุดกับบิ๊กใหญ่เนาะไอ้บิ๊กใหญ่ BiGYAl นั่นเองเนาะทุกคน ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะไปมันฮ้องจั่งใดเนาะทุกคนว่ามีเนื้อหาจั่งใดเนาะทุกคนว่ามันสิม่วนส่ำใดมามาฟังกันพร้อมกันเลยทุกคนไป ready go ว้าวเสื้อเท่เว้ยเสื้อเสื้อมักเสื้อเท่โอ้นางเอก เอ็ม วี มาแล้ว โอ้มาเป็นโอ้ยสะดุดดม
นานานา
โอ้ SOPHNA
นานา
โอ้มักเลย
พ่อแม่อ้ายถามหา ว่าผู้หญิงคนนั้นไปไสแล้วนา ตอนนี้ก็ยามไร่ยามนา
โอ้โหเบิ่ง
ก็อยากได้เจ้าหันละ
อันนี้ก็คือน่าจะแม่นนางเอกที่เด่น
มาช่วยงานเวียกเรือนเวียกซานอยู่บ้านมันคนหลายอ้ายผู้เดียวมันคงตาย
อยากเป็นลูกเขยบ่ น่าจะแม่นนะทุกคน
ได้เจ้ามาคงสำบายครอบครัวข้องอ้ายเงินคำบ่ค่อยหลายฮักอ้ายแล้วบ่ต้องอายถ้าบ่ให้เจ้าอดตาย
โอ
แต่ว่าตอนนี้อ้ายอยากได้บังออน
โอ้ใส่ฝุ่นน่ะ
แต่ครอบครัวทั้งฝั่งน้อง นั้นยังบ่โอเค แต่ว่าอ้ายคนนี้บ่ได้แม่นคนโลเล
โอโอเค
แม่อ้ายคิดฮอดเด้อเบเบ แต่ว่าน้องฮู้บ่พ่อแม่อ้ายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุบ่เก่งอีหยังก็ได้ละเพียงอยากให้น้องละเป็นไผแม่เฮาถ้าเจ้าตกลงพ่ออ้ายพร้อมจัดลำวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งละของฮักสองเฮาอ้ายมีแต่ท่าละคำตอบจากเจ้า
โอ้อยากเป็นลูกใหม่
แต่แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่
โอ้มาแล้วมาแล้ว T' Jame UNO มาแล้วทุกคน
คบกับเจ้าคงบ่ได้ย้านเจ้ากินแต่เกลือ พอน้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอ้าย
โคตร อืม
ก็ฮู้ว่าอ้ายมันจนอีหลีโอ้โอ้โอ้
ໂອ້ໂອ້ໂອ້
อ้ายก็ฮู้ว่าอ้ายมันจน
ເຢ້ ນ້ອງກຸດ ໂອ້ ມາແລ້ວໂອ້
อ้ายฮักแท้เด้อน้องหน้ามน
ໂຢ
บ่ต้องย้านว่าจะเสียใจเพียงแต่คบกับอ้ายจะบ่ให้เจ้านั้นต้องเหยียบตม
ໂຢ
ผู้สาวอื่นอ้ายบ่ได้วน ใส่ใจเลยน้องหน้ามน อีเว้าแท้บ่ให้โลเลแต่พ่อแม่ของเจ้านี่บ่โอเคอ้ายก็ยังงงแฮงอยากให้น้องแก้มแดงอธิบายให้พ่อแม่เจ้าฟังว่าอ้ายฮักเจ้าหลายถ้านายมันจนแต่ว่าเจ้าบ่ต้องอายถ้าเจ้าอยากได้อิหยังอ้ายก็ให้เจ้าได้
ໂອ້ ສຽງໂຄດ ດີເວີຍ
เพียงแต่เจ้านั้นบอกมาว่าต้องการอิหยังอ้ายก็ให้เจ้าได้ตามที่สมใจหวังมีแต่เจ้าผู้เดียวและบ่มีลับหลังอ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง
พ่อแม่อ้ายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผบ่ดุบ่เก่งอีหยังก็ได้ละเพียงอยากให้น้องละเป็นไผแม่เฮาถ้าเจ้า
ໂອ້ ຍມີທ່າ ນີ້ແລ້ວ ໂອ້ ເບິ່ງ ໂອ້ ຖ່າຍ ເອັມ ວີ ແບບລົດ ໄຖ ມັກ ມັກແບບນີ້ ເລີຍ
ตกลงพ่ออ้ายพร้อมจัดรำวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งละความฮักสองเฮาอ้ายมีแต่ท่าละคำตอบจากเจ้า
ໂອ້ລົດ ໄຖ ຄົນມັກ ລົດໄຖ ເວີຍ ເປັນຄົນ ມັກລົດໄຖເວີຍ
น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้า
ໂອ້ ບໍ່ມີລົດໃຫຍ່ ໂອ້ ໂຄດມັກ ນັ້ນນ
ว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถ
ໂອ້
กับอ้ายไปกะฮู้ว่า
ຂັບລົດໄຖໂຄດ
โอ้โอ้
ໂອ້ ມາແລ້ວບໍ່
คำคมผมอาจจะบ่เสียบ
ໂອ້ ມາແລ້ວ
แต่ว่ามาเคียบมันคือน้อยนา
ໂອ້ ທ່ອນນີ້ ແຫຼະໂຄດມັກ
ผมนี่บ่มีดอกซุปเปอร์คาร์เพราะผมนั้นมีแต่ให้มีแต่นา
ພີ່ ເບກື ອ້າຍ ເບກື ອືມ
ถ้าคบกับอ้ายจะบ่ให้มีน้ำตา
ໂອ້ ໂຢ
มีแต่อ้ายสิพาน้องไปไถนา
ໂຢ
ไปหาสมองและไปหาจับปลาอะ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 จะมีเพียงเจ้าตลอดไป
ໂອ້ ໄຖນາ ອືມ ອ່າ ອ່າ ໂອ້ ຄົນມັກເມໂລດີ້ ມາ ມາ ສຽງເວີຍ
อะ อะ อะจะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ
ລວມຕົວ ເຂົ້າກັນ ເບິດໂອ້ ຍ
อะอะอะอยากให้พ่อแม่น้อง้นั้นเห็นใจ
ອ່າ ອ່າ ໂອ ໂຢ
อะ
ຄົນມັກເວີຍ
อะอะเพราะว่าผมนั้นโคตรใหญ่
<laughs>
พ่อแม่ผมบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุบ่เก่งอะไรก็ได้
ສຸດ ຍອດເວີຍ
เพียงอยากได้น้องเป็นไผ่แม่เฮาถ้าเจ้าตกลงพอผมพร้อมจัดลำวงและเพื่อเจ้า พร้อมจัดงานแต่งความหักสองเฮาไอ้มีแต่ถ้าคำตอบจากเจ้า
แต่แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าคงบ่ได้
ໂອ ້ ໂຄດມັກ ເລີຍ ທຸກຄົນ ສຽງເຂົ້າກັນ
แต่เกลือ
ໂຄດນັ້ນ
พอน้อง
ດີສຸດ
ว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอ้ายไปกะฮู้ว่าอ้ายมันจนอีหลี
ໂອ້ໂຄດ ເລີຍ ໂອ້ຍ ໂຄດມັກເລີຍທຸກຄົນ ເພງນີ້ ສົມທີ່ການລໍຄອຍເນາະ ໂອເຄ ກໍຈົບໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຄືເພງກໍຄືອອກແນວ ອອກແນວອີສານໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ອອກແນວໝໍລຳໝໍລຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ອໍ ລວມໂຕກັນໂຄດເປັນເຂົ້າກັນເນາະທຸກຄົນ ໂຄດມັກເລີຍເພງວັນນີ້ ມ່ວນກໍມ່ວນ ຖ້າມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດຕິດຕາມໃຫ້ເຮົາເດີ້ ສຳລັບວັນນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນ ເຈີກັນໃໝ່ ອີ ພີ ໜ້ານະ ຜົມວ່າຊິເຮັດເພງຫຍັງຕໍ່ໄປຍັງໄງ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บาย ขอโทษด้วย ขออภัยด้วยว่าถ้าเราพากย์อะไรผิดพลาดไป พูดอะไรผิดพลาดไปก็อย่างไรก็ขอขอลบขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะครับผม บาย.